ตอนนี้เฮาก็มาฮอดร้านแล้วพี่น้อง
เผื่อสิมาฮอดพี่น้องเกือบหลงทาง
โอ้ น้องเพชรพาอันลัดฟุ้นลัดพีเพื่อสิฮอด เกือบหลงเกือบบ่ได้กินบิงซูเนาะ
เลี้ยงบิงซูก่อนกลับบ้านพี่น้อง
ร้านนี้ก็คือร้านที่อันน้องซุกเคยมากับพี่น้ำฝนเนาะ อ่ะ สั่งเลย
มาครั้งแรกก็เข้าผิดทาง ที่ไทย เดี๋ยวไปสั่งก่อนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะมาถ่ายรูป
โอ้ คักขนาดเนาะ ร้าน
สามคนพอดีเลย
มินิมอลมาก
คาเฟ่มันเห็นน่ารักเนาะ ถ่ายรูปแบบ
เก้าอี้หมุนได้ด้วย
นี่ก็หมุนได้เหมือนกัน
บอก
นี่นะ
แล้วสุกดูแล้วมีดูอันนี้ก็หมุนได้
อ๋อ
เอาเติมน้องไหม
ไปสั่ง
ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาไว้ เอากลับบ้านจะได้ของ
มีเมนูไหม
ไป ไป ไปเอา ไปเอาข้างใน อันนี้ของใครนี่ อันนี้ของใคร ของข้าเจ้าหวัง มันบอก ไป ไปเล่นค่ะ โจกขึ้นมาเลย ไป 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 คุณน่ะเล่นไรเดอร์ ไรเดอร์ ไรเดอร์ พี่เกดเล่นแล้วน่ะ เร็วๆ พี่เกดเล่น ทีนี้เอาแล้ว
มี โอ้ มีอันนี้ด้วย มีผัดไทยเกาเหลา มีกับข้าวด้วย แต่เราอิ่มแล้ว
มีก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
มีก๋วยเตี๋ยวด้วย เมนูก๋วยเตี๋ยว มีผัดกะเพรา ข้าวไข่เจียว ผักเนาะ
มีครบทุกอย่างเลย
มีของ
ห่าน ตาโต อ้าปากกว้างแล้ว เจอของชอบแล้ว
ชาไทยเลเวอร์
เอาเลย เออ อ่านไปก่อน
อันนี้นะ หรือว่าจะเอาเต็มเลย
นี่ค่ะ รับเป็นเมนูไหนดีคะ รับเป็นคากิโกริชาไทยนะคะ
เอาอันนี้ด้วยใช่ไหม
ไม่เอาอันเดียว หรือว่าจะเอาสอง
ใหญ่ไหมคะ คือว่า
ใหญ่อยู่นะคะ ก็จะเป็นเซตหนึ่งเลยค่ะ
เดี๋ยวกินไม่หมด เอาอันหนึ่งก่อนก็ได้
ได้ค่ะ รับเป็นคากิโกริชาไทยก่อนนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เออ ได้ เอาเป็น
เฟรนช์ฟรายนะคะ รับเป็นไซส์ M หรือไซส์ L ดีคะ M นะคะ เขย่าอะไรดีคะ มีชีส สไปซี่ ปาปริก้าค่ะ
ชีสค่ะ
ชีสนะคะ
เอาแค่นี้ก่อนค่ะ
ได้ค่ะ สองรายการนะคะ เป็นคากิโกริชาไทย แล้วก็เฟรนช์ฟรายไซส์ M เขย่าชีสนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
เมนูหลายขนาดเนาะ
เมนูเยอะมาก นี่แหละความฝันนะอยากทำร้านที่ว่ามีกาแฟมีบิงซูแล้วก็มีกับข้าวแบบนี้ด้วย
อืม
แบบร้านเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้อ่ะ ขอให้ถูกรางวัลใหญ่สาธุ <laughs> อยากทำคาเฟ่พี่น้องอยากเฮ็ดอยู่ลาวนะแบบว่าคาเฟ่น่ารักน่ารักแบบบ่ต้องเช่าเฮ็ดในพื้นที่ตัวเอง แล้วก็ทำที่ถ่ายรูปเป็นสวนดอกไม้อุ้ยดอกเก๊กฮวยจะปลูกดอกเก๊กฮวย
คาเฟ่นครพนมนี่หลายแห่งเลยพี่น้องเนาะนุ้ยตุ้ย
หลาย คาเฟ่หลายนะเพชร แบบผ่านไปตรงเลยก็เห็น
คาเฟ่หลาย
หืม
แล้วก็คนหลายทุกหม่องเลย
แม่หมีอ่ะไปนาคาหรือยัง
หึ
อยู่ใส่
นาคา
นาคา
แถวแถวสำราญนะสวยมากเลยนะ
นะคะโอ้นะคะคาเฟ่
ยังไม่ ยังไม่เคยไป
เห็นแต่เป็นตึกสั้นๆขึ้นไปคิดว่าโรงแรม
สวยมากเลยนะ
อยู่เทิงเหรอ
ไม่มันเป็นแบบแยกออกมาข้างล่าง
อืม
ไว้มีโอกาสก่อนเดี๋ยวค่อยไป
อืม
มันมีขนมกินเหรอ
มีกาแฟ
อืม
แต่ไม่รู้เป็นแบบไหน
อืม มีบิงซูไหม
ไม่มี
อ๋อ
อืมแม่นแต่เพชรมองทางมันฮ้อนมองนี่มันตึกแอร์
อืม ร้านเพิ่นก็เป็นซอกแซกเนาะมี ซอกนั้นแซกนี่
มีพูลวิลล่าด้วยนะเพชรเนาะใช่ไหม
อันนี้เปิดประตูออกทางหลังก็ได้ อ่ะทางนี้อันห้องส่วนตัวเขานั่นน่ะ
อืมเขาไม่ให้เข้า
ไม่ใช่
ไปไหน
ห้องน้ำอยู่ไหน
อ๋อถามพี่เขาน่ะที่อยู่กาแฟน่ะ
พี่คะห้องน้ำอยู่ไหน
อ๋อใช่เหรอ
<laughs> ถูกแล้ว
<laughs> ถูกแล้วเหรอ <laughs> คิดว่าห้องส่วนตัว
พี่น้องพี่น้องรู้ไหมว่าน้องเพชรเรียนอยู่มอะไรน้องโตเกียวคิดว่าน้องเพชรเรียนอยู่ม3ที่จริงน้องเพชรอยู่ม1
อ๋อ
อืม อยู่ม1อายุ12แต่ว่าตัวใหญ่ๆเนาะ
อืม
ตัวใหญ่กว่าน้องโตเกียวแล้ว
สูง
สูง ใหญ่
คาเฟ่หลายแห่งขนาดเลยพี่น้องพาน้องโตเกียวไปกะ
แบตไม่
คาเฟ่ อ่า ที่เป็นขนมปังมีเค้กมีไอศกรีมเนาะอยู่พุ่นนะ
อืม
อันนี้ก็ที่เป็นอีกแบบหนึ่งคนละสไตล์เนาะ
ชื่อร้านอะไรไม่รู้ อืมก็มัน
น้องเพชรอันว่าร้านยังในเมนูมีไหมชื่อร้าน อ๋อน้องเพชรพูดเดอะที เดอะสามเดอะที
เออนี่ไงเดอะทีชื่อร้านเดอะที
อืม สั่งเมนูไปแล้วพี่น้อง จักหน่อยเมนูมา มีกาแฟนำด้วยค่ะ เครื่องดื่ม
มีหมดทุกอย่าง
แล้วเราล่ะเครื่องดื่มเราเอาอะไรน้ำ
ไม่เอาอิ่มอยู่
อืม กินบิงซูกินบิงซูแล้วเมื่อกินน้ำอยู่เฮือนเอา
กินกาแฟ
<laughs> มาแล้ว คนสวยมาแล้ว
คิดว่าจะติดอยู่ในห้องน้ำตลอดไป
มันล็อกเองเหรอ
มันเปิดยาก
เปิดยาก เพช
ออกไปดูสัตว์
รดีใจไหม
อุ้ยมีสระน้ำด้วยเหรอ
เอ้ามีด้วยเหรอ
ไปดูไปดูเพชรโทรศัพท์เอาไหม เอาให้ดูเขาไม่ได้ให้โดดนะเพชร
ไปออกไปดูก่อน
โอ้ มีชั้นสองด้วย
เอาอยู่นู้นก็เป็นคาเฟ่
อ่าคักเนาะ
เอ้า ถ่ายรูปสวยนะเนี่ย
โอ้
มันเหมือนแน่นอนอ๋อ
มีบ่อนลอยน้ำอีก
โอ้มันเป็นพูลวิลล่าเหมือนที่เขาพูดเมื่อกี้น่ะน้องมันเป็นห้องพักพูลวิลล่าก็คือมีสระน้ำ
อือ คักขนาดเลย
อยากเล่น
จะถ่ายรูปอ่ะ
อืม เพชรเพชรอยากลอยไหม
อยาก
อยากลอยเหรอ
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อย ให้เห็นสระน้ำนะ
ถ้าไม่พักพูลวิลล่าเขาให้ลอยไหม
ไม่ได้ ไม่ได้หรอก
ให้แต่คนที่พักหรือเปล่า
เอาเพชร
เพชรถ่ายรูปให้นาเกียว
ถ่ายยังไงให้มันเห็นสระน้ำ
เอาสวยๆเอาสวยๆ
ไปนั่งไปนอนอยู่นั่นไหม
โอ้มันก็เกินไปมันแดด ค่านี้ดีไหม
ถ่ายตรงไหน
พี่น้องมีชั้นบนนำเนาะเดี๋ยว ลองขึ้นไปเบิ่งแป๊บหนึ่ง อ๋อชั้นดาดฟ้า นี่คือชั้นบน
เมนูเก็บเลยนะคะ
มาแล้ว เมนูอย่างนะตุ้ย
อะไร
คากิอากิโอะอะไรไม่รู้
คากิโก
ได้เลยนะ
มาเลย อุ้ยเพชรเดี๋ยวว่ามันจะหวานนะชิมดูก่อน
ไม่หวาน
มาแล้วบิงซูพี่น้อง
เขาให้ใส่นม
อืมไม่หวานเพราะว่ามีแต่ เพชรโรยนมเลย
เมนูโปรดหลานเพชรอันนี้ค่ะพี่น้อง
มันต้องโรยอะไร
เรียกร้องตั้งแต่2 ขวบแล้ว
นมก่อนหรือเปล่า
ใช่ไหมตอนนั้นเพชรกี่ขวบที่พาไปจุดสามจุดน่ะ
เออ ตอนสมัยนะคะยังบ่ค่อยมีอัน เขาเรียกคาเฟ่หลายเพชรเนาะตอนเพชรยังน้อย
ร้านนั้นจนปิดปะเพชรแล้ว
อันนี้เพิ่นให้นมข้นเลยนมจืดนมแบบเขาจะเอาละลายแล้วกันนั่นก่อน ละลายลงถ้วย
แซ่บบ่ตุ้ย
เออ
อืม
แม่บอกว่าเพชรก็เอาเครื่องทำน้ำแข็งบดมาบดเอง บดแล้วเพชรก็เอาชามาโรยใส่แม่บอกใช่ไหม
มันคนละ feel กันเลย
มีเครื่องทำน้ำแข็งใส่เถอะเนาะ อืม มาพี่น้องกินกันเด้อ อร่อยอยู่นะไม่หวานมากนะพี่น้อง
อืม
หวานน้อย
อันนั้นวุ้นเหรอ
เออวุ้นเอาใส่ลงเลย คือตักกินเหรอ ตักกินกับอันนี้ อันนี้ครีมชีสอันนี้
อืม มาแล้วเมนูต่อไป
เฟรนช์ฟรายนะคะ
เมนูเด็กๆชอบเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายอันอย่างนะตุ้ย
เป็นถ่ายรูปก่อน
เขย่าอันไหนนะ
แถวชีส
ชีส
อืมมันคือครีมชีส
เพชรมีความสุขจังเลยวันนี้
เนี่ยน้องขนข้าวอ่ะน้าพาไปกินนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศน้องขนข้าวว่าสนุกจังเลย น้องขนข้าวบอกอย่างนี้แหละ สนุกจังเลยค่ะพูดเองนะไม่ได้บอก
มันยังมีอยู่ไหมโซนทะเลเนี่ย
เพราะว่าคนไม่ค่อยไปแล้ว
<laughs> กินเลย
เพชรน้ำหอมน้ำหอมไหม
น่าอิ่มก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
เอาไม่หลอดเล็กไป
กินอะไร
กินมหาราณี อร่อยนะน้ำหมีเลือกเอา
กินเลย กินให้อร่อยอร่อย
ชิมดูดิเฟรนช์ฟรายเป็นยังไง
แซ่บบ่ตุ้ยเฟรนช์ฟรายแซ่บ
เออ
ซื้อแมคโครมาทอดเอาเนาะ น้องเพชร มันบอกซื้อผงคลุกอันนี้มามาคลุกเอา
ถ้ามีเวลาให้กินเองเนาะ
ทำตัวเองจะได้อิ่ม
กุ้งดองอยู่บ้านทำหรือยัง
ยังเลย ยังไม่ได้ทำเลย น้องเพชรเรียกร้องกุ้งดองอีกแล้วพี่น้อง น้องเพชรอาแซ่บบ่มื้อนะ น้องเพชรชอบมาก เรียกร้องอีกแล้ว โลนึงเอาไหม
เอา
<laughs> เอา เอาตุ้ยจัดการบิงซูตุ้ย
สีเข้มขนาด
อุ้ย ถล่มแล้ว
อร่อยวุ้นอันนี้วุ้นมะพร้าว ใช้กุ้งกินครีมชีส
อร่อยบ่ตุ้ย
อ้าวฉันไม่ชอบครีมชีส
อร่อย
เห็นน้องเพชรอร่อยก็อิ่มแล้วนะ
ไม่ใช่อิ่มก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
<laughs>
อร่อยอร่อย ชิมเบิ่งน้ำเพชรมีรสชาติ อืม เหมือนน้ำชาไทยที่เขาชงอร่อยนะ
น้ำธรรมดาเลย
ไม่หวานไม่หวานมากแบบใส่น้ำแข็งกินได้เลย
อืม เป็นน้ำชาไทยอะไรเนาะ
อืมอร่อยนะ ใช่ไหม
แซ่บขนาดพี่น้องสองหน้าหลาน เกลี้ยงเลย
อืมอร่อยมาก
หมดเกลี้ยงเลย
อิ่มไหมน้องเพชร
อิ่มมากไหม
อิ่มมาก
<laughs> วันนี้นะเกียวพา
ไม่กินแล้วใช่ไหม
น้องเพชรมากินบิงซู อิ่มมากน้องเพชรว่ะ
อืม มีธุระไปต่ออีกแล้วนี่พี่น้องไปถ่ายคลิปอีก น้องเพชรก็จะกลับไปช่วยงานพ่อแล้ว
อ่ะ จบคลิปให้พี่หมีเลย <laughs>
สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้เอื้อยหมีเด้อพี่น้องสบายดี บ๊ายบาย
ของคุณลูกค้ารวมทั้งหมดเป็น278 บาทค่ะ
ค่ะ